สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมสยองขวัญจากประเทศญี่ปุ่นครับ วันนี้มีคำโปรยเกมนี้ง่ายๆ น่าสนใจมากๆ มันบอกว่าก็แค่เดินกลับบ้านในระยะทางไม่กี่ร้อยเมตร จะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นได้บ้างเล่า ก็ไม่น่า สมมุติเราเดินกลับบ้านในซอยเล็กๆ แค่สักครึ่งกิโล 500 เมตรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นมาได้ เกมนี้ชื่อว่า Make Good Choices เลือกดีๆ อ่ะ ประมาณนี้ชื่อเกมเลือกดีๆ แต่ทำไมเราต้องเลือก เราต้องเลือกอะไร แค่เดินกลับบ้าน มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับเกมสยองขวัญญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Make Good Choices เลือกดีๆ คนมันจะซวยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม ฉันคิดถึงผู้คน ถึงจะเป็นคนที่น่ารำคาญก็ตาม ทำไมอ่ะ ออกมาแล้ว โอเค เชี่ยตกใจหมดเลย มาแล้วครับ ตึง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  เราเริ่มต้นที่ทางตัน หรือว่าเรากำลังเดินออกมาจากบ้านหลังนี้ก็ไม่รู้ แต่ผมต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่สุดทางนั่น ขึ้นมอไซค์ไป เอ้า เฮียเนี่ยมอไซค์ระเบิดตายเลย มีคนแอบทำแก๊สรั่วไว้ ทำน้ำมันรั่วไว้ พอเราสตาร์ทเครื่องก็เลยระเบิดครับ เลือกดีๆ แค่ไฟแดงยังฆ่าฉันได้เลย เสียงสะบดในหัวไอ้เหี้ยระแวงแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเดินบนฟุตบาทไหมถังขยะไม่น่ามีอะไรมั้ง เอ้า ไอ้เหี้ยใครวะขันสกรูไม่แน่น แอร์เลยตกลงมาใส่หัวเราทั้งเครื่อง เอากูเดินเฉยๆแอร์ก็หล่นใส่หัวกูตายอ่ะ มันมีทางออกจากที่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย เกมนี้ทำให้ผมนึกถึงมาริโอเนโกะทุกคน ไอ้กลวยนี่คงไม่ What เอ้าเสาไฟฟ้าหล่นใส่หัว กูแค่เดินเช็คกลวยเฉยๆเนี่ย ไอ้ตู้แอร์นั้นน่ะนะหล่นมาใส่หัวกูเมื่อกี้ กูแค่จะเดินไปตรงกลวยพื้นหินตรงนี้ก็เปราะบางมากทุกคน หินก้อนนี้เปราะบางมาก มันก็เลยหล่น ไปไหนได้แล้วคราวนี้ กูหลบเข้าใต้ตึกแล้วกัน มีอะไรหล่นใส่หัวกูอีกไหม ไม่น่านะ หน้าต่างหล่นเนอะ ไม่หรอก เฮ้ย ทางนี้รอดทุกคน Make good choices ฮัลโหล มีใครอยู่บ้านไหมครับ <laughs> คำว่า good choices เนี่ย แค่กูเลือกรูออกนี่ก็น่าจะมีผลแล้วป่ะ งั้นเราออกรูไหนดี ออกรูใกล้ มีหลังคาอยู่ เดินไป ฮันนะ รอด ทางที่ดีอย่าออกนอกตึกดีกว่า เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆอีก เสาไฟฟ้าก็น่ากลัวเหลือเกิน เดินไปตามฟุตบาท ไอ้เชี่ย จานดาวเทียมหล่นใส่หัว แม่งเอ้ย กูทำบุญด้วยอะไร หรือกูทำบาปอะไรมาวะเนี่ย 108 วิธีที่จะทำให้เราตาย แล้วทำไมรอบนี้มีรถอะ มีรถมาขวางคงไม่ชน ไอ้เชี่ยรถระเบิด แม่งไม่ซ้ำเดิมด้วย โอ้ my god โอเค อย่าไปยุ่งกับรถ อย่าไปยุ่งกับเสาไฟฟ้า อย่าไปยุ่งกับอะไรที่มันยื่นมาจากตึก งั้นรอบนี้เราเดินไปตรงๆ เดินไปกลางถนนตรงๆ ไอ้เหล็กนี่คงไม่ทำให้กู ไอ้รถนี่จะพุ่งมาใส่กูปะเนี่ย เดินขึ้นฟุตบาทฝั่งนี้ขึ้นฟุตบาทฝั่งนี้แต่มันใกล้เสาเกินไปมันใกล้เสาเกินไปถ้ามันใกล้เสาเกินไปเดี๋ยวมีอะไรหล่นอีกเดินไปเดินไม่น่ามีอะไรเดินไป เดินไปโอ้โห เอา เสาไฟฟ้าที่อยู่มาหลายปีสุดใส่หัวกูพอดีกูจะพ้นปากซอยนี่ไหมเนี่ยสองช่วงตึกแรกกูยังไม่พ้นเลยเนี่ยเสามันไม่น่าจะตกมาทางขวาละมั้ง ฮะ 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 เอา ความดันที่อัดแน่นอยู่ในท่อเหล็กนั่นมันระเบิดใส่หน้าเราพอดีมึงเรากูไปทางไหนกูเลือกอะไรได้ไหมเนี่ยเลือกดีๆเดี๋ยวแม่งก็มีดาวเทียมตกใส่หัวกูอีก เฮ้ย เฮ้ย ผ่านตึกแรกได้แล้ว ว่าแต่ ไอ้เหี้ยนี่แอร์หล่นใส่หัวกูแน่นอนอันนี้ก็ ซอยนี้แม่ง ถังขยะนี่มันอะไรนะ ชิดถังขยะ ส้นตีนมากเลยใครเอาระเบิดมาใส่ถังขยะวะณจุดนี้ฉันเลือกอะไรได้ไหม กูเลือกอะไรได้วะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ ถ้าเราเดินแบบประมาณเนี้ยประมาณฟุตบาทเนี้ยจะไม่โดนเสา มีคนด้วยกูเห็นนะมีคนอยู่บนตึกต้องเป็นคนระวังมากเลยนะเนี่ยอยู่เมืองเนี้ย วันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายอึ๊บขึ้นฟุตบาทชึบ เข้าใต้หลังคาไอ้ป้ายนี่ก็หล่นใส่หัวกูแน่นอนตู้กดน้ำด้วย ไอ้เชี่ย ฝ้าถล่มทำประกันไหมอะฝ้าเนี้ยถล่ม อันนี้มีแอร์ เราต้องย้ายฝั่ง อีท่อเหล็กนั่นระเบิดไหม มันก็คือท่อเดียวกันน่ะ ต้องฉลับออกข้างไปฉลับออกข้างไป อึ๊บเอ้ยเอ้ย ยังไงยังไงมึงยังไงป้ามึงยังไง เดินโอ้แล้วนี่มีสองเสาเลยทำไงเนี่ยอีป้ายนี่ไม่ฆ่ากูใช่ไหม นี่มีป้ายมีดาวเทียมโอ้ไปไหนได้เนี่ย เสียงเฮี้ยเนี่ย กูลงไปกลางสี่แยกนี่กูตายป่ะกูถามก่อน เฮ้ย กูลงไปตรงสี่แยกกูตายไหมแค่นี้เลยอยากรู้แค่นี้ ไฟแดงอ่ะไฟเขียวนี่ไง ไฟเขียว <laughs> เชี่ยเอ้ยกว่ากูจะไปถึงสี่แยกอ่ะ กูกลับเข้าบ้านได้ไหม ที่ผมสงสัยคือ
Explosion in their apartment.
ตรงนี้น่าจะไม่โดนเสานะเมื่อกี้เสามาหล่นทางนู้นใช่ไหมล่ะ
The incident. Upon arrival,
อึ๊บ กูข้ามแยกมาแล้วเนี่ย ทำไมกูต้องเดินอะไรยากขนาดนี้ด้วยเนี่ยกูมองจานดาวเทียมแล้วเมื่อกี้แม่งติดโคตรสูง
Local law enforcement of the incident. Upon arrival, the officers searched the unit and found
ห้ามอยู่ใกล้จานดาวเทียมเกินไป
or any incident at
งั้นกูอยู่ใกล้เสานี้แทน อึ๊บเฮ้ย เอาวะ เอาวะ ถังระเบิดนั่น ไอ้นี่จะมีอะไรแปลกๆอีกป่ะเนี่ยตรงเนี้ย เราข้ามแยกมาได้แล้วนะครับแต่ว่า ดูจากเส้นทางตรงนี้ถ้าผมเดิน ลงไปผมจะโดนเสานี้เคกหัวแน่นอน แต่ถ้าไปใกล้รถนั่นเกินไปก็จะระเบิด แต่ถ้าเดินตรงนี้โดนถัง แล้วเข้ารูนี้ไม่รู้มีเหี้ยอะไรแปลกๆมาเนี่ยมีของใหม่ มีตู้แอร์แน่นอนอันเนี้ย ได้เหรอวะไม่น่าได้วะ ผมเสี่ยงเดินไปตรงมอไซค์น่าจะดีกว่าครับ ตืดตืดเดินขนานไปขนานไป ขนานไปใกล้ๆฟุตบาท แล้วก็ ประมาณนี้เดินไป เฮ้ย เฮ้ย แล้วเราก็จะฉลับไปที่เสานู้น ฉลับไปที่เสานู้น ถล่มบ้าเนี่ยถามจริงจักรยานนี่ฆ่ากูได้ไหมกูถามก่อน ไอ้ที่นี่ถล่มแน่นอนเลยว่ะ แน่นอนเลยอะ รู้เลยอะทรงเนี้ยถล่มแน่นอนอะ แต่ถ้าเรา ข้ามกลับไปนะข้ามกลับไปที่เสานี้ก่อนไปอ้อมเสาอึ๊บ กูอุตส่าห์มาไกลขนาดนี้ ไอ้เหี้ยตู้เนี่ยแม่งต้องโดนแน่ๆเลยสักอย่างหนึ่ง ถล่มแน่นอนอ่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันแคบเกินว่ะ ไปเสี่ยงด้านนู้นดีกว่าเดี๋ยวเดินชิดๆฟุตบาทเอา เดินสักประมาณนี้อะ เฮ้ยไม่โดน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 ถ้าเราเบียดสุดๆไม่โดน ไม่โดนไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราเริ่มรู้อ่ะ เอ้า โอ้โหมีคนเอาแอร์มาดักไว้ตรงนี้เหรอเนี่ยกูจะมุดเข้าลานจอดโล่งๆแล้วอุ่นหัวอุ่น ก็เดิน ไอ้เชี่ย เอาไม่โดนนี่ก็ไม่โดนกูไงวายไม่โดนนะคะ ซิส Final Destination ว่ะ โอ้ยปวดคอเดินเมืองนี้ปวดคอจริง เดินแล้วต้องคอยแบบมองตลอดเวลา มีตู้แอร์ตรงนั้นที่กูโดนครั้งที่แล้ว ถ้าเราเดินข้ามไปเนี่ย ไม่น่ามีอะไร ท่อเนี่ย เซอร์ไพรส์กูป่ะเนี่ย ท่อนี่คืออะไรวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย new record ถังขยะ แอร์ ถังขยะแอร์ เดินห่างๆ ไอ้เชี่ยแสงแม่งก็ส่องตา ได้ไหมวะรูเนี้ยอันตรายชิบหาย ช้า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  ไม่โดนนะจ๊ะซิส ไม่โดนจ้า ทุกคนปลายทางที่ฉันรอเธอมันอยู่ตรงนั้นแล้วไปเดินฝั่งนู้นจะปลอดภัยกว่าไหมนะมีดาวเทียม ถ้าเข้าใต้ตึกอะได้อยู่นะทางนั้นน่ะ เราเข้าใต้ตึกนั้นกันดีกว่า ถ้าฝ้ามันไม่ถล่มอะนะ ไม่หรอก ทุกคน เข้าใต้ตึกนี้กัน เข้าใต้ตึกเข้าใต้ตึก ใต้ตึกใต้ตึก ใต้ตึก ไอ้เหี้ยป้ายนั่นหล่นปะ คิดว่าหล่นปะ เราเดินออกถนนก่อนแล้วเรา เยื้องกลับไปก่อนที่ โอ้โห ทำไมมันยากเงี้ยตั้งสติทุกคนเปิดโหมดเข้าโซนระวังแอร์1 2 3ตัวตรงนี้เราจะเดิน ฉลับ อะไรมีคนบอกเดินกลางถนนไปเลยค่ะ นั่นแหละฮะ เนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่โดนสาเหตุที่พี่หัวร้อนเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นด้วยประการฉะนี้แหละจริงก่อนหน้านี้เดินได้นะเดินชิด ฟุตบาทไปอ่ะ ก็ไม่โดนนะ อันนี้แม่งโคตรดักโคตรเยอะเลยแม่งเอ้ย นี่ก็มีป้ายหานี่อีก กูเดินตรงนี้ก่อนอ่ะกูเดินที่นี่ก่อนไม่โดนแน่นอนอึ๊บ เบียด มองไม่เห็นแสงแสบตาไอ้เหี้ยมีดาวเทียมป่ะมีนี่ไงมีดาวเทียมซ่อนอีก นี่เราต้องกลับไปทางนู้นละ เสามีเสา ไม่มีตู้เหี้ยอะไรนั่น ไม่มีอะไรหล่นใส่หัวกู ไม่มีอะไรหล่นใส่หัวกูใช่ไหมวะ มีหรอกูไม่เห็นมีเลย ไอ้เหี้ยบางทีแสงแม่งมองไม่เห็นจริงๆเสาที่มันไม่มีกลวยตรงถนนเดินได้พี่ลองดู เสาที่ไม่มีกลวยเสานี้มีกลวยเดินไม่ได้ ลองดู เสาที่ไม่มีกลวย โอเค ขอบคุณครับโอเค ถ้างั้นผ่านเลยรันเดียว ไม่มีกลวย ก็นิ่มเดี๋ยววะ เสาที่ไม่มีกลวยเดินได้ บนหัวโล่งบนหัวโล่ง บนหัวโล่ง เสาที่ไม่มีกลวยเดินได้ ตู้แอร์ เสามีกลวยหมดเลย หนังชีวิตอีกแล้วตรงนี้ อันนี้คือเสาระเบิดแล้วอะ แต่ว่านะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเดินเข้าทางนี้ อึ๊บเอ้ย ไอ้ที่นี่รถชนนี่ เราต้องไปอยู่บนฟุตบาทใช่ไหม โอ้มันชนเราแน่นอนอะทำไงอะ อันนี้ก็ถังระเบิดนะเงี้ยทำไงอะ อ้อมเหรอ อ้อมไม่ได้ตอนนั้นมีท่อกลมด้วย อันนี้ทำไงวะเนี่ยครั้งที่แล้วผมตายอย่างนี้แหละผมโดนรถชนไฟเขียวแล้ว ได้อยู่ เพดานถล่มป้ายถล่ม เสาถล่ม เสาถล่มถ้า กู
So far, the bodies of the missing population has not been found,
เอ๊ะ มี เสียงด้วยครับ
with more and more people going missing every day.
ตอนนี้มีผู้คนหายไปมากมายทุกวันนี้เลย
Self-automated vehicles continue to run without human intervention or administration.
ยังไม่มีใครเจอ หลักฐานอะไรด้วยว่า คนหายไปไหน
With the lack of work.
อึ๊บ แตกไหมนะกำแพงถล่มไหมนะ ท่อนั่นท่อกลมปะ ไอเชี่ยท่อกลม เราต้อง แฉลบออกกลับไปทางนู้นให้ได้ โอ้โห ผมเลือกเกมอะไรมาเล่นเนี่ย Make Good Choice
Are searching in their apartment.
มองยากชิบหาย ไม่เห็นเลยนะเว้ย ไหนวะ ขอเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะ เอาชัวร์ ไอ้เหี้ยปลายเหี้ยนี่อีกแล้ว ขอบคุณในความอดทนของทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่บนถนนไหมอะอยู่บนฟุตบาทอยู่อะ มีท่อนี่ รันนี้ ต้อง perfect กูเกลียดว่ะ กูเกลียดอีตรงนี้อ่ะ มันกะยากมากเลย เดินผ่านรูดำ โอเค แล้ววิ่งไป ไปถึงจุดดำ ไอ้เชี่ยมีแอร์อีก โอ้ยเนาะ จากเกม Anomaly ผิดปกติเป็นเกมหัวร้อนเกมหนึ่ง เบอร์หมดแล้วเนี่ย เราข้ามถนนกันดีกว่า ท่อระเบิดไม่มีแอร์โอเค เดินไปที่จุดดำ ประมาณช่องนี้แล้วเดินตรงไป แบบเงียบๆมีแอร์ระวังหัว เสาถล่ม เอ้ยเชี่ย อึ๊บ ลงถนนกันยาวๆลงถนนกันยาวๆ ไฟเขียวก่อน อึ๊บ ท่อปลอดภัย มองหาป้ายบนหัวนัดช้าๆนัด ลงถนนกันยาวๆอันนี้ มีจานดาวเทียมด้วยทุกคน ก็คือบังคับให้กูเข้าทางนี้สินะ แล้ว หลบป้ายหลบ ไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นโล่ง มีถังฟ้า นี่เปล่าวะ จานดาวเทียม รถจะชนกูไหมกูถามก่อน ไอ้ที่นี่ท่อกลมปะ ตรงนั้นก็ระเบิดระเบิดระเบิดหมดเลยป่ะ อันนี้มีแอร์หล่นใส่หัว อันนี้รถจะพุ่งใส่กูไหมแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย เดินห่างๆแอร์ไว้ก่อน บ้านนี้ปะเนี่ย กันศาสตร์จะไม่หล่นใส่หัวกูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮียถูกหลังสักที โอ้ มันอยู่หน้า title เลย7 23/15 ต้องเป็นหลังนี้เท่านั้นครับ The Make Good Choices แล้วเราเลือก Bad Choice ไป144 ครั้งอะจบสักที สำหรับความทรมานครั้งนี้ ถ้าไม่รู้เรื่องกลวยเหลืองที่ตั้งอยู่ก็คืออีกนานนะกูบอกเลย ก็จบเรียบร้อยครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบนะ แล้วก็รับรอง เดี๋ยวตัดให้บันเทิงนะปักเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้าจะมีเกมอะไรน่าปวดหัวหัวร้อนมาเล่นให้ดูอีกรอชมให้ดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เลือกดีๆ